จะได้นะ ถ้าได้วันนี้ก็ ให้พักก่อน พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวตาย เตรียมตัวมามรณา เตรียมตัวมามรณาสันนาวิถี
อ๋ออาจารย์เกริ่นไว้อย่างนี้เอง
อ่ะเกิดไว้แค่นี้เพราะว่าองค์ธรรมมันจะต้องอาศัยตารางเยอะนะ ถ้าขึ้นตารางแล้วเนี่ย ตารางอย่างเดียวก็ครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นถึงต้องทำชีทให้คุณหมดอ่ะ เพราะถ้าไม่ทำชีทให้คุณคุณกว่าจะมานั่งเขียนแต่ละตัวทำได้นะ ก็ไม่ทันหรอก นะครับทำชีทเพื่อให้มันง่าย แต่ว่า ข้อเสียจะมีอย่างเดียวนะ คุณไม่ได้จดเลยสักตัวหนึ่ง พอคุณพอคุณไม่ได้จดเนี่ย อะไรนะ
มันไม่จำ
อ๋อมักไม่ต่อเหรอถ้ามักกับปวดหัวตายเลย
ไม่พอดีอาจารย์พูดทุกจมูกขึ้นมา
มักอย่าพึ่ง เพราะว่าเอาแค่นี้ก่อน อืม เอามักก็อะไรครับ ต้องมักน้อยๆเลย ถ้าเอามักเนี่ยปวดหัวเลย
ค่อยๆไป
ใช่ ถ้าเอามักปุ๊บคุณจะไม่อยากเรียนเลยนะ อืม เดี๋ยวพอเราเรียนคู่อะไรเอ่ยทุกมักคุณก็จะรู้เลยว่ามันมักจะทุกข์
เข้าใจคำคำ
อืม
ทุกมักมักจะ มักจะปวดหัว
มักเกิดพร้อมกับทุกข์
ใช่ทุกมักก็ยากแล้วนะ แต่สมุมรรคยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ สมุมรรคนี่ สองกระดานยังไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาสอบมันถึงสอบไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับหนึ่งตารางหนึ่งกระดานนี่คืออะไรรู้ไหมวิถีจิต อืมอีกหนึ่งตารางคือคำตอบ มันยากแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นพอขึ้นตารางแล้ว มันต้องขึ้นตั้งแต่ต้นชั่วโมงอะ ถ้าขึ้นระหว่างชั่วโมงก็อะไรครับ ไม่ต้องเขียนอะกว่าผมจะเขียนตารางเสร็จปุ๊บก็หมดเวลาพอดี อืม เพราะฉะนั้นเราก็หยุดแค่นี้นะ วันนี้เราเลิกเร็ว อ่ะพอ